ผมนายสุพรรณเจ้าเดิมนะครับ วันนี้ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง กายาง อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่นี่ฉัตรเดียวนะครับ
ค่ะ
ไปส่งนะอำเภอพญาเม็งราย จังหวัด เชียงรายนะครับ สุดสุดเขตแดนเลยวันนี้ฮะผม
อ๋อ อืม
วันนี้ออกเดินทางพันต้น
อืม
นะครับ มีทยอยส่งไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับ ถ้ามีใครสนใจก็เข้าไปดูที่ YouTube เจ้ชงนะฮะ
ค่ะ
ได้นะครับผม ครับ
อันนี้
เพราะ
อ่าอันนี้อันนี้ไป อ่ากี่เที่ยวคะกี่กี่ที่คะ
อันนี้วันนี้ไปที่เดียวครับผม ครับ
อ๋อ
ครับ ตัวพญาพญาเมงรายอำเภอพญาเมงรายเลยครับผม
ค่ะ
ครับวันนี้ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่เหมือนเดิมครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วอันนี้ไปถึงกี่โมงคะ
ยังวันนี้ยังไม่รู้นะครับพันพันพันนิดๆอ่ะพันพันกว่าโลนิดๆนะครับ
อ๋อ
น่าจะพรุ่งนี้อ่ะ ครับพรุ่งนี้น่าจะถึง
ค่ะ
ครับผมใช่ครับ โปรดติดตามอยู่ใน YouTube ได้นะฮะของเจ้ชงนะครับผมครับสั่งจองได้ครับ
ค่ะ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้หนึ่งชาสวยๆเลยเนาะ
โอ้สวยสวยมากแข็งแรง
แข็งแรงค่ะ จ้ะนี่
ครับผม
หนึ่งฉัตรของอ่า อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่จะลักษณะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ
ครับผม